เอ็ม พี Variety สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานกับซีรีส์จีน ตอนนี้ได้เวลาปีนกำแพงกลับมา ขอนำเรื่องจอมนางเหนือบัลลังก์หรือ Legend of Fuyao มาถ่ายทอด เรื่องนี้เป็นซีรีส์จีนย้อนยุค กล่าวถึงชีวิตของฝูเหยา รับบทโดยหยางมี่ ทาสสาวในสำนักเสียนหยวน ที่เกิดมาภายใต้ชะตากรรม ของจอมมารที่ต้องการสร้างความวุ่นวายให้แคว้นทั้งห้า เลือดของจอมมารถูกผนึกเป็นศิลาห้าสี แล้วให้ฝูเหยาเป็นผู้ครอบครอง แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลก เมื่อจางซุนอูจี รับบทโดยหร่วนจิงเทียน รัชทายาทแห่งแคว้นเทียนเฉียน ต้องออกตามล่าหญิงสาวที่ครอบครองศิลาห้าสี เพื่อปกป้องแคว้นทั้งห้า แต่เขากลับตกหลุมรักกับฝูเหยา เรื่องราวความรักของทั้งคู่จะเป็นยังไง ไปรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ณ ตำหนักฉางชิง ในแดนศักดิ์สิทธิ์ฉงชาง เจ้าตำหนักนามว่าเทียนจี เล่าประวัติความเป็นมาของดินแดนอู่โจวให้ลูกศิษย์ฟัง ศิษย์คนนี้มีนามว่าจางซุนอูจี ซึ่งก็คือพระเอกของเรื่อง โดยบอกว่าเมืองจักรพรรดิของอาณาจักรเทียนเฉียน ได้รับมอบหมายจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ฉงชาง ให้เป็นผู้ดูแลสามอาณาจักร ซึ่งประกอบไปด้วย อาณาจักรไท่เหวียน เสียนจี และเทียนซา ในยามนั้น อาณาจักรต่างๆล้วนสงบสุข ประชาชนร่มเย็นเป็นสุข แต่ทว่าเมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อน ตี้เทียนเฟยได้ก่อเหตุนองเลือดในดินแดนอู่โจว เป็นเหตุให้ชาวประชาทุกข์ยากแสนเข็ญ ผู้อาวุโสแห่งฉงชาง ฉางชิงจือ จึงใช้เสียนหลิงจินเย่ มีลักษณะเป็นจี้รูปใบไม้ ของวิเศษโบราณของฉงชาง พลิกสถานการณ์ ถึงกระนั้น ตี้เทียนเฟยก็ไม่ได้สูญสลายหายไป เพราะโลหิตหยาดสุดท้ายของเขาได้จับตัวเป็นศิลาห้าสี บัดนี้ตี้เทียนเฟยพร้อมที่จะถูกปลุกขึ้นมาได้ทุกเมื่อ และผู้ที่จะทำให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้ง คือเด็กสาวที่ครอบครองศิลาห้าสี เนื่องจากจางซุนอูจีเป็นผู้ที่สวรรค์กำหนดให้ครอบครองของวิเศษ เสียนหลินจินเย่ เทียนจีจึงมอบหมายให้เขาตามหาเด็กสาวคนนั้น เนื่องจากเขาเป็นคนเดียวที่สามารถพลิกชะตาฟ้าดินได้ หาไม่แล้วดินแดนอู่โจวจะประสบเคราะห์กรรมไม่รู้จักจบสิ้นเพราะนาง ฝูเหยานางเอกของเรื่อง เป็นเด็กสาวที่ลุงโจพามาอยู่สำนักเสียนหยวนตั้งแต่เด็ก มีสถานะเป็นทาส แต่หามีออร่าแห่งความเป็นทาสไม่ ทั้งหน้าตาผิวพรรณผุดผ่องราวกับผู้ดี นางไม่ได้รับการถ่ายทอดวิชา เพราะถูกดูแคลนว่ามีสถานะต่ำต้อย ทั้งยังถูกคนข่มเหงรังแก โชคยังดีที่เกิดมาหน้าตาสวย ศิษย์พี่เยี่ยนจิงเฉิน ลูกชายเจ้าสำนักจึงให้ความเอ็นดู และถ่ายทอดวิชาให้ แม้กระนั้นฝีมือของนางก็ยังอ่อนด้อยราวกับแมวสามขา ทั้งสองคบหาเป็นแฟนกัน แต่ก็มีอุปสรรคจากความไม่คู่ควร เผยหยวนเป็นหลานสาวกงกัวฉีเจิ้น เกิดมาเพียบพร้อมจึงมีนิสัยเอาแต่ใจ อยากได้อะไรต้องได้ ดุร้ายชอบระบายอารมณ์กับอาเลียสาวใช้เป็นประจำ ชีวิตฝูเหยาว่าลำเค็ญแล้ว ชีวิตของอาเลียลำเค็ญยิ่งกว่า เผยหยวนหลงรักศิษย์พี่เยี่ยนหมดหัวใจ และมุ่งมั่นจะจับเขาทำสามีให้ได้ แม้ผู้ชายจะไม่มีใจให้ก็ตาม แรกเริ่มเจ้าสำนักก็ยังไม่อะไรกับเผยหยวนมากนัก แต่พอรู้ว่านางเป็นถึงหลานของขุนนางใหญ่ เลยอยากจับนางแต่งงานกับลูกชาย เพื่อจะได้เป็นใหญ่ในอนาคต ที่เมืองคุนจิงของแคว้นไท่หยวน ฮ่องเต้ผู้ครองราชย์มายาวนาน ประชวรด้วยโรคชรา รู้ตัวดีว่ากำลังจะตาย จึงเตรียมการให้องค์ชายใหญ่ ลูกชายขึ้นมาครองราชย์ต่อ แต่ก็กลัวว่ากัวกงฉีเจิ้นจะก่อกบฏ เลยวางแผนให้ลูกชายสังหารซะให้สิ้นซาก แต่ฉีเจิ้นดันมาได้ยินเข้าเลยชิงลงมือก่อน ฉีเจิ้นนำกำลังทหารบุกเข้าวัง และลงมือสังหารองค์ชายใหญ่ด้วยตนเอง แล้วถ่ายทอดคำสั่งให้เหล่าทหารฆ่าล้างตระกูลเฉียนหยวนไม่ให้เหลือรอดแม้แต่คนเดียว จากนั้นก็บุกไปที่ห้องบรรทมของฮ่องเต้ แล้วบอกกับพระองค์ว่าไม่ได้มาเอาชีวิต เพราะไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นผู้ลอบปลงพระชน แต่มาเพื่อขอให้กัดฟันทนอย่าเพิ่งตาย ในไม่ช้าจะได้เห็นตนขึ้นครองบัลลังก์ปกครองไท่หยวน อีกด้านหนึ่ง ลูกน้องของฉีเจิ้นตามล่าเซียนหยวนหมิน สายเลือดคนสุดท้ายของตระกูลเฉียนหยวน เขาไม่ได้อาศัยอยู่ในเมืองคุนจิง เซียนหยวนหมินวิ่งหนีจนไปตัดหน้าม้าเทียมเกวียนที่นางเอกใช้ขนเหล้าจนร่างกระเด็น แล้วขอให้นางช่วยชีวิต โดยบอกว่าตนเป็นบุตรชายคนโตของเฉียนตูอ๋อง ชื่อเซียนหยวนหมิน พูดจบก็หมดสติไป นางเอกจึงนำเขาไปซ่อนบนเกวียนบรรทุกเหล้า แล้วใช้ผ้าคลุมปิดไว้ จากนั้นก็พาหนีจากการถูกไล่ล่าได้สำเร็จ แต่แล้วอยู่ๆก็มีลูกกระจอกของเผยหยวน ลอบยิงหนังสติ๊กใส่ นางเอกกระโดดลงจากรถม้าได้ แต่ดันไปตกลงบนตะข่ายจึงถูกแขวนห้อยต่องแต่ง ส่วนเกวียนก็วิ่งไปกระแทกก้อนหิน ทำให้เซียนหยวนหมินกลิ้งออกมานอนหมดสติ ไม่ทันไรก็มีใครบางคนมาลากตัวเขาออกไป เมื่อสมุนของฉีเจิ้นควบม้าผ่านมา เห็นชายคนหนึ่งนอนสลบอยู่ ก็คิดว่าเป็นเซียนหยวนหมิน จึงช่วยกันพาตัวไป ศิษย์พี่เยี่ยนรอนางเอกอยู่บนเขาตามที่นัดกันไว้ พอได้ยินเสียงคนเดินมาก็นึกว่าเป็นนางเอก จึงคว้ามือแล้วบอกว่าจับได้แล้ว แต่แล้วก็ต้องตกใจเมื่อคนที่มาคือเผยหยวน เพราะไม่อยากอยู่กับนางตามลำพังจึงขอตัวกลับ นางก็ตัดพ้อด้วยความน้อยใจต่างๆนานา สู้อุตส่าห์เฝ้ารอเขาเป็นเวลาร้อยวัน ขนาดพ่อบังคับให้แต่งงานกับพวกอำมาตย์ยังไม่แต่ง เผยหยวนยังไม่ทันได้สารภาพรัก ก็มีเสียงร้องดังแปดหลอดของนางเอกตะโกนขอความช่วยเหลือ ศิษย์พี่เยี่ยนได้ยินก็รีบลงเขาไปช่วยทันที ทำให้เผยหยวนเสียใจมาก ยิ่งเห็นชายที่รักให้การดูแลนางเอกอย่างดี ก็ยิ่งโกรธและเครียดแค้นนางเอกมากขึ้น หยุนเหินบุตรบุญธรรมของฉีเจิ้นเข้ามาดูชายหนุ่มที่ถูกคนของตนจับตัวมาลูกน้องยืนยันว่าชายคนนี้คือเซียนหยวนหมินบุตรชายคนโตของเฉียนตูอ๋องมีศักดิ์เป็นญาติของฮ่องเต้จึงสั่งให้ฆ่าทิ้งทันทีขณะที่ลูกน้องของเขากำลังใช้เชือกรัดคอเซียนหยวนหมินตัวปลอมอยู่ๆฉีเจิ้นก็ถอนคำสั่งฆ่าล้างตระกูลเฉียนหยวนซ้ำยังบอกให้ไว้ชีวิตเซียนหยวนหมินหวินเหินจึงรีบสั่งให้ลูกน้องหยุดลงมือแต่ทว่าเซียนหยวนหมินแน่นิ่งไปแล้ว หยุนเหินพาเซียนหยวนหมินตัวปลอมมาให้หมอที่สำนักเสียนหยวนช่วยรักษาแต่ถูกเจ้าสำนักขวางเอาไว้แต่ไม่นานก็ต้องปล่อยให้เข้าไปเมื่อเห็นฉีเจิ้นที่ตามมาทีหลังหยุนเหินถามเหตุผลทำไมต้องไว้ชีวิตเซียนหยวนหมินนั่นก็เพราะฉีเจิ้นรู้ความลับจากฮ่องเต้ว่าหากสายเลือดของตระกูลเฉียนหยวนตายหมดจะเกิดน้ำท่วมเมืองจะจมอยู่ใต้บาดาลเพราะสายเลือดตระกูลนี้ทุกคนสามารถควบคุมน้ำได้เหมาะที่จะให้มาแก้ปัญหาน้ำท่วมเมืองไทยยิ่งนักด้วยเหตุนี้จึงคิดจะให้เซียนหยวนหมินขึ้นเป็นฮ่องเต้หุ่นเชิดโดยมีตนเองชักใยอยู่เบื้องหลังหากวันใดเขาสามารถฝึกวิชาควบคุมน้ำได้ค่อยสังหารแล้วขึ้นเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่แทน เจ้าสำนักเชิญหมอจงเย่หมอเทวดาที่หน้าตาโคตรดีมาช่วยรักษาฉีเจิ้นไม่ค่อยมั่นใจว่าหมอหน้าหยกคนนี้จะช่วยชีวิตคนได้เจ้าสำนักบอกให้วางใจเพราะเขาคือหมอเทวดาที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยกย่องในยุทธภพนานๆจะได้เจอตัวเพราะจะขึ้นมาเก็บสมุนไพรบนเขาเฉพาะฤดูใบไม้ร่วงเท่านั้นที่สำคัญทุกคนที่เขารักษาล้วนหายเป็นปลิดทิ้งหลังหมอฝังเข็มเสร็จก็บอกอาการของคนเจ็บว่าไม่เป็นอะไรและจะฟื้นได้สติภายในครึ่งชั่วยามโดยไม่จำเป็นต้องกินยา หลังเวลาผ่านพ้นไปครึ่งชั่วยามเซียนหยวนหมินตัวปลอมก็เริ่มรู้สึกตัวแท้จริงแล้วเขาคือจางซุนอูจีองค์รัชทายาทแห่งอาณาจักรเทียนเฉียนเมื่อฟื้นขึ้นมาแล้วก็แซงทำเป็นงุนงงพอเห็นหยุนเหินกับฉีเจิ้นกำลังจ้องมองตนก็ถามว่าทั้งคู่เป็นใครฉีเจิ้นถามกลับว่าเขาคือเซียนหยวนหมินบุตรชายคนโตของเฉียนตูอ๋องจริงๆใช่หรือไม่พระเอกตอบว่าถ้าใช่แล้วยังไงถ้าไม่ใช่จะเป็นเช่นไรฉีเจิ้นไม่รอช้าทดสอบด้วยการสาดน้ำชาใส่จึงได้เห็นกับตาว่าพระเอกมีพลังอี้สุยที่สามารถควบคุมน้ำได้จึงคิดว่าเขาอาจเป็นสายเลือดราชสกุลเซียนหยวนจริงๆแต่ยังไม่ปักใจเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะรู้มาว่าที่ฉงชางก็มีวิชาควบคุมน้ำได้เหมือนกันซึ่งก็เป็นเช่นนั้นพระเอกใช้วิชาของที่นั่นมาตบตาเขา จากนั้นฉีเจิ้นถวายความเคารพพร้อมทั้งแนะนำตัวและขอโทษที่ทำให้ตกใจพระเอกแสร้งทำท่าประหลาดใจเมื่อฉีเจิ้นบอกว่าฮ่องเต้มีพระบัญชาแต่งตั้งเขาเป็นรัชทายาทแต่แล้วก็ยิ้มขึ้นมาแล้วถามว่าข้าจะได้เป็นฮ่องเต้คนต่อไปของอาณาจักรไท่เหยียนอย่างนั้นหรือเมื่อฉีเจิ้นยืนยันว่าใช่จึงกล่าวด้วยความดีใจว่าได้ข้าจะเป็นฮ่องเต้ นางเอกกลับมาก็ถูกลุงโจทำโทษให้ซักผ้ากองใหญ่โทษฐานแอบปลอมตัวไปดูพิธีบูชาของสำนักแต่นางหาได้แคร์ไม่กลับรู้สึกดีใจเพราะจะได้ทดลองเครื่องซักผ้ารุ่นใหม่ที่ตัวเองคิดค้นขึ้นมาระหว่างนั้นเซียวซีสมุนคู่ใจวิ่งหน้าตื่นมาบอกว่าเจ้าเสี่ยวไปหมูที่เลี้ยงไว้ป่วยหนักนางเอกเลยลงเหวไปหาดอกไม้วิเศษเพื่อรักษามันก็ไปเจอกับพระเอกที่ต้องการดอกไม้นี้เหมือนกันแย่งกันอยู่นานพระเอกตกลงไปในบ่อแต่ก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมจนนางเอกสงสารช่วยเขาจนตัวเองตกลงไปแทนสุดท้ายพระเอกเป็นคนได้ดอกไม้ไปแต่ก่อนจะไปก็โยนเถาวัลย์ให้นางเอกใช้ปีนขึ้นมาเมื่อได้ดอกไม้มาแล้วพระเอกก็เอามาให้หมอจงเย่ปรุงยาให้ยานี้ทำให้เขาสามารถควบคุมน้ำได้และหมอจงเย่กับพระเอกก็เป็นพวกเดียวกัน นางเอกได้รับมอบหมายให้มาเสิร์ฟอาหารและน้ำชาในงานเลี้ยงต้อนรับฉีเจิ้นกับเซียนหยวนหมินรัชทายาทองค์ใหม่นางเลยรู้ว่าเขาเป็นตัวปลอมสวมรอยมาเพราะจำหน้าคนที่เคยช่วยไว้ได้พระเอกกลัวจะถูกเปิดโปงจึงแกล้งทำน้ำชาหกใส่ตัวเองจนเสื้อผ้าเลอะเทอะแล้วให้นางเอกไปช่วยเปลี่ยนนางเอกทวงดอกไม้เพื่อแลกกับการไม่เปิดเผยความลับแต่พระเอกขอแลกกับยาวิเศษของหมอจงเย่แทน นางเอกกลับถึงบ้านได้ข่าวจากลุงโจว่าศิษย์พี่เยี่ยนจะทำการมั่นกับเผยหยวนโดยความเห็นชอบจากเจ้าสำนักกับฉีเจิ้นนางไม่อยากจะเชื่อเลยไปถามให้แน่ใจไปถึงก็ตะโกนเรียกเสียงดังแบบไม่เกรงใจใครจึงได้เห็นตำตาแม้สิบ่อยากเชื่อสายตาแต่ภาพตรงหน้าก็เป็นความจริงเมื่อรู้ตัวว่าถูกเทก็วิ่งหนีเข้าไปในป่าเลยไปเจอกับพระเอกนางนึกว่าเขาจะตามมาเก็บนางเพื่อปิดปากทันใดนั้นก็มีกระทิงยักษ์โผล่มาไล่ขวิดพระเอกเอาตัวเองเข้าล่อเพื่อไม่ให้มันไปไล่นางเอกแต่ก็เกือบจะเสียท่านางเอกเลยทำเสียงดังเบี่ยงเบนความสนใจของมันมาที่ตนเองพระเอกเห็นก็เกิดความประทับใจที่จริงเขาสนใจนางตั้งแต่เจอกันครั้งแรกแล้วแต่สุดท้ายคนที่ล้มกระทิงได้ก็คือพระเอกเพราะมีวิธีสยบให้มันนิ่งชั่วคราวหลังจัดการมันได้ก็ชวนให้รีบหนีนางเอกถามตกลงไม่ฆ่านางแล้วหรอเขาตอบไปว่านางเป็นคนฉลาดน่าจะรู้ดีว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูดนางก็สวนไปว่าเจ้าเองก็เป็นคนฉลาดคงจะรู้เหมือนกันว่าความลับไม่มีในโลกศิษย์พี่เยี่ยนตามมาต่อว่าที่นางเอกไปโวยวายที่สำนักทำให้เขาเสียหน้า จากนั้นก็อ้างว่ามีความจำเป็นต้องแต่งงานเพื่อพ่อเพื่อสำนัก แต่ใช่ว่าจะทิ้งนางไปเลย ถ้าได้เป็นขุนนางใหญ่เมื่อไหร่ จะรับนางเป็นอนุภรรยา ประหนึ่งว่าตบหัวและลูบหลัง นางเอกฟังแล้วเคลิ้มไปพัก แต่แล้วก็ได้สติ ความรักมันควรจะมีแค่สองคนเท่านั้น หากไม่เป็นที่หนึ่งอย่าเป็นเสียดีกว่า ตัดสินใจบอกเลิกศิษย์พี่เยี่ยน นับแต่นี้จะไม่มากวนใจเขาอีก เผยหยวนรู้ข่าวเลยตามมาแอบดูด้วยความแค้นใจ ตกดึกมีใครก็ไม่รู้ แอบเอาเลือดนางเอกไป เขียนชื่อลงกระถางสมัครแข่งการประลองของสำนัก ตอนเช้านางเลยถูกบรรดาศิษย์สำนัก รุมประณามว่าไม่เจียมตัว เป็นแค่ทาสริอ่านเสอะจะเข้าแข่ง ศิษย์พี่เยี่ยนรู้ข่าวก็มาบอกให้นางถอนตัว แต่ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ นางเอกเลยดื้อแพ่งจะลงแข่งให้ได้ เผยหยวนหมั่นไส้เลยไปขอให้เจ้าสำนัก อนุญาตให้นางเอกลงแข่ง เพื่อจะวางแผนกำจัดนางในงานประลอง เจ้าสำนักไฟเขียวจะทำอะไรก็ทำ ที่ลานประลองมีการแบ่งเป็นสองทีม นางเอกมีแต่คนรังเกียจจึงไม่ยอมให้นางเข้าไปอยู่ในกลุ่มด้วย ศิษย์พี่เยี่ยนเลยจับนางให้มาอยู่ทีมสีเขียวของตัวเอง และโจทย์รอบแรกก็คือการจับกระทิงยักษ์ อี พี ที่ หนึ่งถึงสาม ก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบเรื่องนี้ช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจ เพื่อแอดมินจะได้มีแรงทำต่อไป แล้วพบกับ อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ